สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยพาชม 10 ล้อเหมือนเดิมนะครับ 10 ล้อเป็นคันนี้ของไร่จิรัฏฐ์นะครับ ไม่ใช่บ้านของ 10 ล้อหลังเขานะ แต่ว่า เป็นค่ายเดียวกันนี่นะครับ เป็นค่ายต่อเดียวกันนะ นี่ครับ ฝ่ายดีเซปติคอนนะ <laughs> คันนี้แปลงร่างเป็นเมกะทอนมาเนี่ย ตัวใครตัวมันนะครับ โอ้โห แต่งคล้ายๆ โชคชลิดานั่นแหละครับ วัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาชอบแต่งทรงนี้กันนะ คันนี้ก็คือแบบว่ามีมิชลิน มีเหลาไฟบัสนะครับ กับมิชลินตรงกันชนนะ รถบ้านไร่จิรัฏฐ์นะครับ เขาเตรียมไปวิ่งอ้อยนะครับเนี่ย ฤดูใกล้มาละฤดู สายหวานนะครับ คันนี้ก็เป็น XZ 360 ตัว8น็อต นะ เห็นเหมือนกันครับ แต่คันนี้จะเดินลายสีส้มนะครับ เจ้าของน่าจะชอบเป็นพิเศษนะสีส้ม อันนี้ก็มีท่อฮานะครับ ออกสองข้างนะ เตรียมวิ่งอ้อยกันแล้วครับ ตัวลูกกำลังต่ออยู่ ล้อนี่เงาเลยครับ กระจกนาซานะครับ มีกล้องด้วย โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ชุดไฟก็ช่างบอยไฟดีดครับ เราน่าจะเป็นของร้านเขาน้อยนะเดชนะ โอ้โห แบตเต็ม 100% ด้วยมี Wi-Fi ด้วยครับผม หล่อจัดนะคันนี้ ท่อนะครับ ท่อแฝด 2 4 6 7 7 ใบนะครับ อันนี้สีส้มนะครับ <coughs> สีส้มเดินลายสีส้มนะ ก็น่าจะโอ้ พี่เอกเขานะครับ เอกโคราชนะ ทำทุกอันเลยนะครับสำหรับฝาล็อก แต่มันก็เปิดไม่ได้เนาะ เฮ้ย หรือว่าได้วะ ไม่รู้นะ ได้จะได้แหละ เพราะว่ามันมีอันนี้อยู่ ใช่ไหม เปิดได้เนาะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผม เงาจัดนะ คันนี้ ดูข้างหน้ากันดีกว่า คันนี้ก็จอดเข้าโดมนะครับ ถ้าจอดข้างนอกก็จะออกแบบว่า แสงเลดแยงตาหน่อยนะ ผมก็จะแสบตาหน่อยเพราะเลดเยอะ เลดยังเยอะเลย นะครับ นี่ก็ FXZ เหมือนกัน คันนี้เตรียมขายนะ โหวิวดีมากครับแถวนี้ บรรยากาศดีมากเลย นี่หล่อจัด โอ้โห <coughs> บางฝุ่นนี่ไม่ใส่เยอะมากมายนะครับ แต่ก็หล่อเหมือนเดิม อ๋อ เท่านี้ครับสำหรับคันนี้นะฮะคันของไร่จิรัฏฐ์นะครับ เสียก๊อฟไร่จิรัฏฐ์นะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณครับ